กาแฟลดความอ้วน อุ้ย ถ่ายกลับด้าน
หนึ่งกล่องมีสิบ
กล่องหนึ่งมีสี่ซอง มีกี่ซอง
สิบห้าซองจ้ะ
สิบห้าซอง
กินได้สิบห้าวันเลยครึ่งเดือนรู้ผลเลยค่ะ หนึ่งกล่องรู้ผลจ้า
แล้วกินยังไง เช้ากลางวันเย็นยังไง
แล้วแต่สะดวกเลยตอนกินตอนเช้าก่อนก็ได้ ลองดู
กินข้าวไหม
กินข้าวด้วยจ้ะ
หรือว่าท้องว่าง
กินข้าวก่อนจะกินก่อนกินข้าวหรือหลังกินข้าวก็ได้แล้วแต่
อืม
สะดวกเลยค่ะ
แล้วบรรจุนี้มีสิบห้าซองเล็ก
ใช่จ้ะ
กล่องละเท่าไหร่พร้อมส่ง
กล่องละสองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ
พร้อมส่ง ไม่ได้เสียปลายทางนะ
ไม่เสียจ้า
ไม่ได้เก็บปลายทาง อันนี้คือ แล้วเราก็มาใส่กล่องเล็ก ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
แล้วก็บรรจุ
ใช่เขาจะแพ็คมาอย่างนี้ให้
อืมแพ็คมาสิบห้าซอง
แล้วเราก็ มาใส่กล่อง
แล้วเขาก็จะมี มีกล่องเล็กให้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
แล้วเราก็มาใส่กล่องโน่นเหรอ กล่องใหญ่เหรอ
ใช่ แล้วก็มาแพ็คกล่องใหญ่ให้ลูกค้า
อืม อันนี้มีคนสั่งแล้วว่างั้นเถอะ
มีคนสั่งแล้วจ้ะ นี่คือโกโก้จ้ะสำหรับคนที่ไม่กินกาแฟ
อืม
บางคนเขาไม่กินกาแฟ
แล้วผอมไหมน่ะ
พอเหมือนกันจ้ะ
อืม แต่อันเนี้ยเห็นผลง่าย
เห็นผลเห็นผลในกล่องแรกเลย
อืม
ผู้ชายก็กินได้
ใช่ไหม
ใช่
อืม สั่ง สั่งแล้วได้เลยใช่ไหม
ใช่ สั่งเลยจ้า สั่งจะแพ็คของให้ส่งเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวยายจะให้เบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวก็มีลูกค้าสั่ง เดี๋ยวจะมาแพ็คกล่องแล้วก็ส่งให้ลูกค้า
มาเป็นซองแบบนี้
ซอง
ซองแบบนี้สิบห้าซอง
สิบห้าซอง มันตกซองเท่าไหร่เนี่ย สิบ สิบห้าซอง ไม่ถึงยี่สิบ
สิบห้าซอง หารสิจะคิดเลขเขา สองร้อยหารสิบห้า
สิบหนึ่งถ้ายี่สิบห้าก็ไม่ถึง
ซองละสิบสามตีไปสิบสี่เลยจ้ะ
กล่องซองละสิบสี่บาทเนาะ
ซองละ
ใครต้องการสั่งได้นะคะ สนใจสั่งยายวันได้นะคะ เดี๋ยวยายวันจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะ กล่องละสองร้อยบาทภายในบรรจุสิบห้าซองนะคะ สองร้อยคือไม่ได้เก็บปลายทางนะคะ พร้อมค่าส่ง ยังไงก็เข้ามาติดตามใน YouTube ในช่องของยายwandee ชาแนลนะคะ ยังไงก็จะให้อันนี้ก็คือเป็นโกโก้
โกโก้ด้วยสำหรับคนที่
โกโก้สำหรับคนที่ไม่ทานกาแฟนะคะ ก็ทานโกโก้ ก็เห็นผลในหนึ่งเดือนนะคะ โกโก้ก็เท่ากันใช่ไหมสองร้อย
ราคาเท่ากันจ้ะ
มีกี่ซองไม่รู้นะคะ ข้างในไม่ได้
สิบห้าซองเหมือนกัน
สิบห้าซองเหมือนกัน แล้วแต่สะดวกนะคะ กินเช้าเย็นได้ก่อนหรือหลังอาหารได้นะคะ ยังไงสนใจก็ เดี๋ยวยายวันจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะ ปักหมุดไว้ อันนี้คือล็อตแรกนะคะ ทุกคน เอฟ ซี เนาะกาแฟลดหุ่น ลดความอ้วนเห็นในพริบตานะคะ ทดลองแล้วภายในหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็ยังมีโกโก้นะคะ โกโก้ รวมค่าส่งนะคะ เอฟ ซี สองร้อยบาทนะคะ ยังไงก็ฝากเข้าติดตามช่องยายวันสนใจยังไงก็ติดต่อเบอร์โทรได้นะคะ ขอบคุณค่ะ